อีกดิเออมีแผลแค่เนี้ย พวกมันคุยแหละไม่บอกกูทำร้ายตัวเองเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย เหมือนกับที่มึงเคยเอาไปติดคุกไปร้อยๆคน แล้วบอกมันทำร้ายตัวเองมันเอาของอยู่ในกระเป๋ามันเองเนี่ย
เฮ้ยลุงเมื่อยแล้วนะให้ลุงอยู่
ผมถึงไม่ลงไปไงลุง
เออเออ
ไอ้เหี้ยแล้วนี่เราลงไปแล้วมึงเอาของไปแล้วเอายาบ้ามายัดกูเอาควยอะไรมายัดกูอ่ะ
มาไม่มียัดไม่ได้แล้วกางเกงแค่นี้ยัดไม่ได้
เอาน้ำมาให้กูแดกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ลุง
ไอ้แม่เย็ดแล้วมึงไม่บอกว่ากูเป็นคนทำเลยคุย ข้าราชการคุย
เดี๋ยวตำรวจเขากลับแล้ว
หวยงั้นไอ้แม่เจ็ดตัดได้เงินมึงก็เอาไอ้คุย พอมีสื่อมาไม่เห็นอยู่ไอ้ตัดเหมือนในคุกเลย พออยู่กันเองมึงอวดเก่งไอ้สัตว์เอ้ย
กลายเป็นดวงแล้วพอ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 
มึงรับเงินคุยมึงไปตรวจสอบไป หรือไปค้นไปตั้งด่านเนี่ยเหี้ยเงินที่มึงได้มึงเคยเอาเข้าหลวงเหรอวะ
เออ ลงมาเลย
ไอ้สัตว์ในคุกเนี่ยกูด่าไปทิ้งแล้วข้าราชการโดนย้ายไปกี่คนมึงคิดว่าออกมาข้างนอกมีกูคนเดียวในคุกกูมีเป็นร้อยคน
ไม่เอาแล้วไม่พูดไม่พูด เบิร์ด
ที่ไปเอาผิดพวกมึง ไอ้สัตว์แต่ข้างนอกมีกูคนเดียว มึงคิดว่ากูเอาผิดมึงไม่ได้ ไอ้แม่เย็ดถามว่าในคุกกูแหกแหกหักนี่เพราะอะไรไอ้สัตว์ เพราะกูดูถูกพวกมึงแบบเนี้ย พวกมึงมากล่อมมาเล้าโลมเนี่ยเอ้ยไม่เอาผิดไม่เอาผิดพอลงไปมึงยัดของใส่เลย มึงให้นู่นให้นี่แดกเลย เออ ไอ้สัตว์พอให้แดกปุ๊บมึงบอกกูผิด ไอ้เหี้ยแล้วติดคุกอยู่ทุกวันนี้ยังไม่ปล่อยเป็นร้อยคนที่จันเอ้ยที่ตราดเอ้ยที่ชนเอ้ยกูภาคตะวันออกกูไปอยู่มาสี่ห้าคุกแล้ว ไอ้เหี้ย
มามามา
มันบอกว่ามึงไปยัดมันไอ้สัตว์มึงจับมันไม่ได้ มึงไปยัดมันแล้วมึงก็เอาทรัพย์สินของมันไปเอารถยนต์มันไปเอาเงินมันไปแต่มึงเอายาบ้าใส่มันสิบยี่สิบเม็ดมันก็ติดคุก เว้ย จริงไม่จริงเว้ย แล้วมึงก็เอาพวกมึงไปเป็นพยานเองไอ้สัตว์มีลูกมึงอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยลูกเมียเขาก็ลำบากเขามึงเนี่ย เว้ยติดคุกไอ้เหี้ยคดีเสพ
ไปไว้เดี๋ยวฟังอย่าโยน
ติดคุกคดีเสพไม่ต้องติดเดี๋ยวกูเย็ดทิ้งแล้วปล่อยสัตว์เจอหลายคนแล้วเล่าให้กูฟังอ่ะ
โยนไป ฟังหมด
สัตว์
หยิบไปท้ายเฮ้ย
มึงอย่าคิดว่ามึงไม่เหี้ยนะ
เดี๋ยวมันเขียนคอลุงแล้วทำไง
ตีหนึ่งตีสองคุยไปตรวจเวรไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่เสพมึงอยู่ได้ไงวะมึงกล้าไปตรวจเยี่ยววะไอ้แม่เจ็ด
เออจริงเว้ยเฮ้ย
เว้ย
เออ
ตีสองตีสามมึงมายืนเห่ายืนหอนอยู่มึงไม่ง่วงมึงไปตรวจเยี่ยววะ
อ่า
ไอ้สัตว์
เออเว้ย
เว้ยผู้เจ้าคุย
มีเหตุผล เออมีเหตุผลเว้ยมีเหตุผล
เออมันกลับแล้วกลับ
ไอ้เหี้ยอยู่หาพ่อมึงอะตีสี่ตีห้า
มีเหตุผล
มึงไม่เสพมึงอยู่ได้ไงวะทั้งคืน
เออ
มึงไปตรวจเยี่ยวเปล่า
เอาไปแล้ว
ตรวจเยี่ยวแม่งเปล่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตรวจเยี่ยวนั่นเจ็ดแม่งเปล่า
ไปแล้ว
เว้ย
เขาบอกเขาบอกเฝ้ามึงไม่เฝ้าเบิร์ดไม่ได้ตังค์ว่ะไปดีกว่า
ตัด ตายแต๋วแม่มึงไอ้เหี้ยหน้าบ้านหมายความว่า กูรู้เนี่ยตากูก็บอกกูถึงก้าวแม่อาจารย์พัดก็ถึงก้าวแม่กูรู้ก็รู้เลยเพราะข้าราชการของคุยมึงเนี่ย รับแดกเนี่ยจนตากูเขามาบอกให้กูมาหาเนี่ย เพราะเขาบอกว่าที่ตำบลนี่สัตว์มีคนหัวคุยอย่างมึงเนี่ย
อ้าวพอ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 แล้ว
ไอ้สัตว์ คนรู้คุยอะไรกันคุย
อ่าไปแล้วไปแล้ว
มีคุยขึ้นมาบนหลังคาดิตากูก็บอกคนอย่างมึงไม่มีอนาคตหรอก ไอ้ตัดแดกเอาแดกเอายึดนู่นยึดนี่ก็ไม่เคยเอาเข้าหลวง ตัดแดกเองมายิงกูเขาบอกหลายทีแล้วมึงมาซุ่มยิง ไอ้ตัดเพราะกูจะเจอคุยอะไร
ตกฝนมาแล้ว